สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องโควิดเนาะไม่คุยไม่ได้นะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันย่ำแย่มากๆนะซึ่งหลายๆคนนะครับก็จะสอบถามผมว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีผลกระทบต่อธุรกิจที่เราทำอยู่หรือเปล่า จริงๆแล้วเราต้องยอมรับความจริงนะครับว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันมีผลกระทบต่อทุกๆธุรกิจอยู่แล้ว แต่จะมากหรือว่าน้อยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจนั้นๆเนี่ยมันมันมีผลอย่างไรนะครับ อย่างโควิดเขาห้ามอะไรครับ ห้ามพบปะผู้คนจริงไหมครับ ถ้าธุรกิจที่มันต้องพบปะผู้คนนะต้องอยู่ในกลุ่มคนที่มันเยอะๆอย่างเงี้ย อันนั้นมีผลแน่นอนนะครับ เราจะเห็นว่าตามห้างสรรพสินค้าตามร้านอาหารตามแหล่งบันเทิงต่างๆนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าธุรกิจนั้นมันไม่ได้พบปะผู้คนนะครับทำธุรกิจบนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ผลกระทบมันก็จะน้อยนะแต่ว่าสิ่งที่มันกระทบคือมันอาจจะไม่กระทบในเรื่องธุรกิจนะครับ แต่มันกระทบในเรื่องของความรู้สึกนะในเรื่องของจิตใจของคนในธุรกิจนั้นมากกว่า ทีนี้เราจะได้ยินอยู่ตลอดว่าในทุกวิกฤตเนี่ยมันจะมีโอกาสเสมอนะครับ ยิ่งวิกฤตหนักโอกาสมันก็จะยิ่งเยอะนะวันนี้เรามามุมมองในอีกด้านหนึ่งนะครับ ในวิกฤตโควิดนะครับกับธุรกิจเอมตาที่เราทำอยู่นะครับว่ามันจะเป็นโอกาสได้อย่างไร ในทุกๆสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เป็นปกตินะหรือสถานการณ์ที่มันไม่ปกติเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับมีความต้องการอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความต้องการเนี่ยในแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะต่างกันนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในช่วงที่เป็นปกตินะครับ เราก็จะมีความต้องการในสถานการณ์ที่เป็นปกติ ก็คือกฎของมัสโลที่เราเคยได้เรียนกันนะวันนี้เราจะไม่พูดถึงละ แต่เรากำลังจะมาพูดถึงนะครับ ความต้องการในสถานการณ์ที่มันไม่ปกตินะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าวันนี้บ้านเราโดนน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เราก็ยังจะมีความต้องการอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่มีความต้องการเหมือนตอนสมัยที่มันเป็นปกตินะเราจะมีความต้องการที่มันไม่ปกติ เช่นอะไรครับนะอย่างบ้านบางบ้านเนี่ยไม่เคยมีเรือเลยนะ แต่ถ้าน้ำท่วมบ้านหลายๆเดือนนะเราก็จำเป็นจะต้องซื้อเรือ อันนี้เขาเรียกว่าความต้องการที่มันไม่ปกติ คือไม่ไม่เคยมีเรืออยู่ในหัวมาก่อนเลยนะ แต่พอมันเจอวิกฤตอย่างนี้ปุ๊บต้องมีอย่างเงี้ยนะครับ หรืออย่างที่สองเนี่ยก็คือพวกอาหารแห้งนะบางคนไม่เคยกินมาม่าไม่เคยกินปลากระป๋องอย่างเงี้ยแต่พอน้ำท่วมปุ๊บก็ต้องซื้อมาม่าไว้ตุนไว้แต่ซึ่งปลาซื้อปลากระป๋องไว้ตุนไว้ ก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับ อย่างเครื่องสูบน้ำนะสำหรับบ้านบางบ้านที่รู้สึกว่าเออมันก็ยังพอสูบน้ำได้อย่างเงี้ยก็ไม่เคยคิดที่จะมีเครื่องสูบน้ำมาก่อน แต่พอเจอสถานการณ์ที่มันไม่ปกติเนี่ยนะครับเราก็จำเป็นจะต้องใช้สิ่งเหล่านี้ ซึ่งบางคนอาจจะไม่มีเงินเลยนะครับ แต่ในเมื่อมันจำเป็นจะต้องต้องใช้อะนะครับ มันก็จะต้องกระเบียดกระเสียนนะครับ หาตรงไหนมาก็ได้ เพื่อจะมาซื้อเรือนะครับ เพื่อจะมาซื้อเครื่องสูบน้ำ อันนี้ผมแยกให้เห็นเลยนะครับ ว่าสถานการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ย มันมีความต้องการที่รุนแรง ไม่ซื้อไม่ได้นะครับ อย่างถ้าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ อย่างอื่นเราอาจจะรอได้เป็น เป็นหลาย เป็นหลายเดือน หรืออาจจะเป็นหลาย เป็นปีก็ได้นะครับ แต่ถ้าน้ำท่วมเนี่ยนะครับ เรือเนี่ยต้องมาละ วันนี้อาทิตย์นี้ต้องมาแล้ว ไม่ต่างกันนะครับกับสถานการณ์ที่มันเป็นโควิดในปัจจุบัน นะครับ สิ่งที่มันกระทบมากๆเลยนะครับกับนักธุรกิจของเรานะฮะ ซึ่งนักธุรกิจของเราก็จะมีจำนวนมากนะครับที่ไม่ใช่เป็นพี่น้องชาวไทย ซึ่งผมจะเห็นว่าสิ่งที่มันกระทบเนี่ยผมจะมองเป็นสามส่วนนะ ส่วนที่หนึ่งก็คือคนตกงานจะเยอะนะครับ เราจะเห็นว่าโรงงานปิดถูกล็อกดาวน์ก็เหมือนปิดนั่นแหละ นะครับ บางกิจการคือไม่อยากจะปิดอะแต่ช่วงนี้ไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่เงี้ยนะครับ ก็จำเป็นจะต้อง เอาพนักงานออกก็คือคนตกงานเยอะมากๆนะครับ อย่างที่สองก็คือคนต้องดูแลสุขภาพ นะ จากการที่คนบางคนอาจจะไม่เคยสนใจสุขภาพมาก่อนเลยนะ แต่พอเจอวิกฤตโควิดปุ๊บเนี่ยจะต้องมาดูแลสุขภาพนะครับ และที่สำคัญ นะ ก็คนก็อยากกลับบ้านนะครับ ถ้าเป็นพี่น้องชาวต่างชาติเราลองนึกนะครับ ถ้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยงานก็ไม่มีทำจริงไหมครับ ถ้าติดโควิดขึ้นมาก็ไม่มีใครมาดูแลเนี่ย เราก็จะนึกถึงบ้านเรา อย่าว่าแต่พี่น้องชาวต่างชาติเลยครับ พี่น้องชาวต่างจังหวัดนี่แหละ เราก็เห็นว่าพอถูกล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ย คนส่วนมากก็จะ กลับไปที่ต่างจังหวัดกันนะ เพราะเรารู้สึกว่าอยู่กรุงเทพเราก็ บ้านข้างๆ ข้างๆบ้านก็ไม่รู้จักว่าเป็นใครอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดมันไม่สบายขึ้นมาจริงๆ เราจะทำยังไงกัน นี่คือ วิกฤตที่เราเห็นเฉพาะหน้าเราเลยนะครับ ทีนี้เรามามองว่าโอเคถ้าคนตกงานเนี่ยสิ่งที่คนต้องการมากที่สุดคืออะไรครับ คือต้องการหางานทำจริงไหมครับ ต้องการหางานทำก็เราตกงานน่ะนะครับ งานเป็น first เลย ต้องการหางานทำแต่เราก็รู้ว่าในสถานการณ์ที่มันเป็นอย่างเงี้ย งานมันหายาก คือแทบจะหาไม่ได้แล้ว ก็มีแต่คนเอาออกจริงไหมครับ มันไม่ มันไม่มีคนรับเข้า แต่คนก็ยังต้องการหางานอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เขาเรียกว่า demand supply นะครับ ความต้องการมันเยอะนะ ต้องการคนหางานเยอะ แต่ว่างานมันน้อยเนี่ย เพราะฉะนั้น อะไรก็ได้นะครับที่เป็นงานเนี่ยคนจะยอมนะครับ เช่นอะไรครับ อย่างเมื่อก่อนนะนะเราเคยทำงานเดือนละ สองหมื่น นะฮะ แต่พอเราตกงานมาปุ๊บเนี่ยงานเดิมที่เราเคยทำนี่แหละนะครับ แต่ให้เงินเดือนหมื่นเดียว คนก็จะยอม นะ เพราะถ้าเราไม่ยอม เฮ้ย ตอนนั้นให้ สองหมื่น นี่ บอกอ่ะ ถ้า ถ้าต้องการ สองหมื่น ก็ไม่รับอ่ะ แต่ถ้า ถ้าโอเค ถ้ายอมรับหมื่นหนึ่งเนี่ย ก็เข้ามาทำได้เลยเนี่ย คนก็จะยอม อย่างที่สองก็คืองานที่ไม่เคยคิดจะทำ แต่ก็ต้องยอมทำ นั้นเราจะเห็นว่ามีคนดังมีดาราหลายๆคนนะครับ ที่ตอนนี้หันไปขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารอย่างเงี้ย มันเป็นงานที่สุจริตนะครับ แต่ว่ามันเป็นงานที่ไม่เคยอยู่ในหัวมาก่อนนะ คือไม่คิดที่จะทำมาก่อน ไม่เคยคิด ไม่เคยเก็ตมาก่อนเลย แต่พอมาอยู่ในช่วงที่มันเป็นวิกฤตจริงๆ ก็ต้องยอม อย่างที่สามคืออะไรครับ ต่อให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มก็ยอมนะอ่ะอย่างบางคนไปไปขับอ่าไปขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารเนี่ยก็ต้องซื้อมอเตอร์ไซค์เพิ่มเห็นไหมครับทั้งๆที่ตกงานอยู่แล้วนะเฮ้ยแต่ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์เอามันก็ทำงานไม่ได้นะครับหรืองานบางงานเนี่ยนะครับจะเข้าก็ต้องจ่ายค่าประกันเขานะอะไรอย่างเงี้ยคนก็ต้องยอม นั่นหมายความว่าในสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตจริงๆนะครับความต้องการเรื่องงานเนี่ยมันมามากๆเลยนะทีนี้เรามาดูว่าในเอมสตาร์เนี่ยก็คืองานนะครับแต่เป็นงานที่ไม่มีผลกระทบกับโควิดเลยนะครับถ้ามองที่งานเอมสตาร์อย่างเดียวยิ่งดีด้วยซ้ำไปนะครับเรา work from home เราอยู่ที่บ้านนะครับทุกคนทำงานอยู่ที่บ้านประชุมผ่านออนไลน์คุยกันผ่านออนไลน์ซื้อสินค้าขายสินค้าผ่านออนไลน์เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์โควิดสุดๆนะครับค่าใช้จ่ายก็เป็นศูนย์จริงไหมครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ในภาพ เอ็มตาก็เป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงไหมครับแต่ภาพมันก็ยังเป็นนักธุรกิจนะนะครับมันมันไม่ได้ไปภาพที่เรารู้สึกว่าเราแย่ลงนะครับนะต้องไปทำงานอะไรที่รู้สึกว่าโอ้โห ปกติถ้าคน มีความรู้อะไรเขาไม่ทำนะอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นถ้าเราเข้าใจถึงเรื่องเอ็มตาคืองาน นะผมว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสของนักธุรกิจเอมสตาร์เลยล่ะนะครับที่เราจะไปเล่าเรื่องพวกนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในสถานการณ์ที่ตกงานนะครับกรณีที่สองก็คือเรื่องของคนต้องการดูแลสุขภาพนะเราจะเห็นว่าในช่วงที่เป็นปกติเนี่ยหลายคนนะครับไม่ไม่ใส่ใจกับสุขภาพเลยไม่เคยซื้ออาหารเสริมไม่เคยดูแลสุขภาพนะครับแต่พอเจอโควิดเข้าไปเป็นไงครับอ่าต้องซื้ออาหารเสริมนะต้องซื้อยามาตุนไว้ที่บ้านนะครับมันคือค่าใช้จ่ายเพิ่มคือจากเดิมในครอบครัวไม่มีรายจ่ายตัวนี้นะครับแต่พอเจอโควิดปุ๊บมันมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นมานะครับทีนี้ เงินมันก็ไม่ได้อยู่แล้วมันยังมีรายจ่ายเพิ่มนะสิ่งที่คนต้องการคืออะไรเอ๊ะทำยังไงจะให้รายจ่ายลดลงจริงไหมครับไอ้ตัวที่เพิ่มลงมาเนี่ยนะให้มันเพิ่มแต่เพิ่มไม่เยอะอะ ถ้าเป็นพูดถึงเป็นนักธุรกิจเอ็มซาเนี่ยนะครับสามารถซื้อสินค้าราคาถูกอ่าปกติถ้าเราไม่ได้เป็นนักธุรกิจเนี่ยเราจะซื้อหนึ่งร้อยสมมุติอ่าเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราซื้อเหลือเจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ยนะครับเราไปคุยแค่เนี้ยผมว่าคนเขาก็จะเอา อ่าเขาอาจจะไม่สนใจเรื่องธุรกิจนะนะเขาอาจจะแค่ว่าเอออยากซื้อสินค้าให้มันถูกลงนะฮะทีนี้พอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าให้เลือกระหว่างซื้อถูกกับใช้ฟรีอ่าคุณซื้ออาหารเสริมอยู่แล้วคุณซื้อยาทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะครับมามาทำธุรกิจด้วยเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องรายได้นะแต่แค่ได้ใช้ฟรีอะนะฮะเราซื้อของสัก สามพัน บาทแต่เราก็มีคอมมิชชั่น สามพัน เขาเรียกว่าอัดยายซื้อขนมยายคนก็จะสนใจ หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยเป็นรายได้เพิ่มเลย ปกติใช้ฟรีคนต้องสนใจอยู่แล้วอ่ะแล้วสมมติว่าใช้ฟรีด้วยนะ แล้วยังมีเงินคืนนะเป็นแพลทินัม สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น เป็นแสนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าคนต้องสนใจอ่ะนะ ถึงไม่อยากสนใจก็ต้องสนใจ เพราะมันถูกสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตเนี่ยจำยอมที่เราจะต้องทำ แล้วก็ส่วนส่วนที่สามก็คือคนอยากกลับบ้านนะครับ เหมือนที่ผมว่านั่นแหละ ทีนี้พูดถึงกลับบ้านนะครับ เอาเอาโดยเฉพาะนะครับเพื่อนๆชาวต่างต่างชาติแล้วกันเนาะที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยนะเวลาเราไม่สบายปุ๊บเนี่ยเราก็อยากกลับบ้านนะแต่สิ่งที่เราถามก็คือแล้วกลับบ้านไปทำอะไรอ่ะกลับบ้านไปทำอะไรนะครับพอไม่ได้ทำอะไรเนี่ยสักพักเนี่ยเราก็ต้องกลับมาเมืองไทยอยู่ดีนะเพราะว่าบ้านเราเราก็รู้อยู่ว่าเราไม่ได้ไม่รู้จะไปทำอะไรกันนะครับทีนี้เรามองว่าโอเคอ่ะถ้ามามองที่ เอ็ม Star นะครับเอาเอาเรื่องของสถานการณ์อย่างนี้แล้วกันนะครับหลายๆคนนะครับยังยังยังได้ชื่อว่าเป็นพนักงานนะครับที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยอยู่แต่ตัวเองไม่อยู่ละนะครับถูกถูกล็อกดาวน์ถูกอะไรอย่างเงี้ยโรงงานถูกล็อกดาวน์เนี่ยบางคนก็กลับไปปัจจุบันเนี่ยกลับไปอยู่ที่ประเทศตัวเองก็มีนะครับแต่ว่าชื่อก็ยังยังเป็นพนักงานอยู่ในเมืองไทยทีนี้ถ้าเราทำธุรกิจเอ็มตาในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยนะครับเอ็มตาก็ยังมีรายได้ให้เรานะเพราะว่าเราก็ยังเป็นนักธุรกิจเอ็มสตาร์นะครับแล้วเราก็ยังคงเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะแต่ว่าช่วงที่มันเป็นโควิดเนี่ยเรากลับไปอยู่บ้านเราเฉยๆอันนี้คือพูดถึงในปัจจุบันนะครับเป็นอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้นั่นหมายความว่าเราไปอยู่กับครอบครัวนะครับอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่นะครับใกล้ลูกใกล้ญาติแต่รายได้เราก็ไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนเลยเนี่ยเราก็ยังยังมีรายได้เหมือนเราทำงานอยู่เมืองไทยอันนี้มันสุดยอดไหมล่ะครับนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าในอนาคตนะเอ็มตาไปเปิดจริงๆนะครับเอ็มตาข้ามไปเปิดที่เมียนมาข้ามไปเปิดที่กัมพูชานะครับไปเปิดที่สปป.ลาวเราลองนึกนะครับเหมือนพี่ประดิษฐ์เนี่ยนะครับตอนนี้ทำงานอยู่ที่เอ็มซาเนี่ยนะเดือนแสนกว่าบาทแต่ค่าใช้จ่ายก็ต้องมีจริงไหมครับค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่เนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าเอ็มตาไปเปิดที่บ้านเราอีกนะครับโอ้ไปอยู่ที่โน่นก็มีรายได้แสนกว่าบาทไทยอย่างเงี้ยแต่อยู่ที่บ้านเราโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยไอเนี้ยมันคือเป็นสิ่งที่ผมว่าหลายๆคนน่ะเดิมมันไม่เคยคิดนะครับแต่พอเจอวิกฤตอย่างเงี้ยต้องคิดแล้วแต่สิ่งเหล่านี้น่ะคนเขายังนึกไม่ออกหรอกครับจนกว่าเราจะได้ไปนำเสนอเขานะครับจะได้ไปคุยกับเขาจะได้ไปปรับทุกข์กับเขานะครับแล้วก็ยื่นแนวทางให้ว่าโอเคนะฮะสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตเนี่ยนะครับเอ็มซาเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะทำให้เขาผ่านพ้นวิกฤตไปได้เราก็ยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆเราที่ทำเอ็มตาแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องโควิดอย่างเงี้ยนะถ้าวันนี้นะครับเรามองโอกาสในวิกฤตออกแล้วเราก็จะมองเห็นว่าในทุกๆวิกฤตมันมีโอกาสจริงๆนะครับแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ